สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ มื้อนี้แม่ปอปา มื้อนี้หนาวบรรยากาศหนาวสุดยอดเลยเมื่อคืนฝนตกหนักมากท่านผู้ชม หนาวหนาวแบบว่ามหาศาลเลย เจ้าถือให้หนูดู
เรื่อง
เออถือสิล่ะ
ดูอะไร
เนี่ยถือหนาวอย่างคักเลยท่านผู้ชม โอ้ย ซิปปิ้น บ่แมนถุงปิ้น ยกขึ้นอีกเพราะเออ อันแม่จะป่าสิพาไปพูดคุณเห็นบ่ท่านผู้ชม ไปอันเพิ่นเปิดน้ำโซล่าเซลล์มื้อนี้เพิ่นเปิดโซล่าเซลล์
ไรอยู่บ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่ง ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดแหน่การเปิดบ่แม่นเฮ็ดจังไดแหน่ดอก อันไปถ่ายทำ ไปนำกับแม่พ่อปาไปถ่ายทำว่า อัน วิธีการเปิดสิใช้เลยได้บ่ หรือว่า มาเปิดซื่อๆสิใช้ได้มื้อใด พูนอยู่ใกล้ๆบ้านแม่ปอปาบ่ไกลเด้บ่ไกลนี่ บ้านแม่ปอปาอยู่นี่เองนี่นี่ เห็นบ่อยู่พูนบ้านอยู่พูน บัดนี้ ย่างไปบ่ไกลจากนี่ปานใดเลย ไป เพิ่นมายังบุกตอนนี้ฝนตกแต่เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆตอนนี้หนาวนี่ บ่ต่ำกว่า ความหนาวอะความเย็นอะบ่ต่ำกว่า13องศาก็ถือว่าหนาวอยู่เด้อจริงๆแล้วหนาวจ่อยๆเลย เรื่องไหนค่อยหนาวกระดอกกระเดีย นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ ในสูงๆกันเพิ่นกำลังมาเปิดงานกันผู้ใดมาแน่บุ มื้อนี้ ไป ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง เพิ่นคือว่าเพิ่นสิมีเต็นท์กลางบัดนี้ ฟ้าบรรยากาศฟ้าปิดปิดปิดมากเลย ฟ้ามืดมากเลยอะ บ่ชี้ดอกจ้าย่างไปก็ได้จ้าบ่เป็นหยังค่ะ ไปเลยจ้าไม่เป็นไรค่ะ เดินไปได้อยู่ นี่ป่ามันเพิ่นเอิ้นว่าไปน้ำบ่อสั่นว่าแค่นี้นึงเนาะบ่ขึ้นแล้ว บ่ไกลไหม เจ้าว่า มันไม่ไกลเลย แต่ว่า มันหนาว หนาวหนาวหนาวท่านผู้ชมหนาวมากเลย ผู้ใดมาแน่ ก็ไม่เห็นมีผู้ใดมาปานใดเลย นั่น จากไม่เห็นมีคนมาเท่าไหร่เลย พูนสวนแม่ยายหมอน สวนลุงสุริยันจันทรา สวนป้าหมอนอยู่ตรงโน้น บรรยากาศดีๆว้ายหนาว คันขาคันเขอหมดแล้วหนาวแห้งเว้ย ลุงสวัสดีค่ะ แม่ทอมไม่มาค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะหนาวมากเลยหนาวมากเลย เฮ้ยดังไฟฝิงกันเหรอคะ มันหนาวแต่จะเหม็นควันไฟหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณนายว่านึกว่าหายไปไหนจะไปซื้อของซะหน่อยปิดร้านแล้ว <laughs> ซื้อกาแฟให้เพิ่นกิน มารอเพิ่นแต่
รอกรรมการครับผม
เตี้ย
หาจักหน่อยนะครับ
โอ้
เพิ่นกำลังเดินทางมาอยู่
โอเคเพิ่นคือบ่มีเต็นท์ให้เพิ่นนั่งบ่มีหยัง
บ่ต้องครับบ่ต้อง
มาแป๊บเดียวเพิ่นก็ไปแล้วติ
ย่านฝนนะ ถ้าเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวลมพัดตีก็สิลำบากไป
ติ
ไม่เอาเอาไปเอาเขามาเอา
เออ
ย่านลมย่านเต็นท์จังซี่นะครับย่านมันเสียหายหลายก็เลย
ก็เลยแบบว่าธรรมดาเอาติ
ครับ
ย่านลมย่านเต็นท์ท่านผู้ชมเพิ่นก็เลยแบบว่า เอาธรรมชาติดีกว่าแม่นบ่
ครับ
เพราะว่าลมแฮงคืนลมแฮงแฮง ลมยางคักเลยตุเจ้ารู้บ่ว่าลมแฮง ตุเจ้าอยู่ไสบ้านใด
อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชแต่ว่านี่ลมแฮงคักเมื่อคืนนี่ เนาะคุณนายลมแฮงคัก
แล้ว
<laughs> คุณนายปกติอยู่ที่นาตลอดทำไม <laughs> วันนี้
หนาว
หนาว ไปผิงไฟพุ่น
หนาวหนาว
ผิงไฟมาผิงไฟ แม่ป้าหมอน ขอกินหน่อยสิน่ะขอซื้อหน่อยสิน่ะหิว
อะไร
ของไผ่วะ
ของเราละมาฝากฉัน
โอ้ฝาก
แต่ซื้อไปได้ด้วยอันสองอันนั้น
ดิไว้บ่ได้ดอกมันสิเป็นบ่ดี หนาวเว้ย เฮ้ยหนาวคักหนาวคัก
อยากกินกับ
หนาวเวอร์หนาวเวอร์ หนาวจริงๆท่านผู้ชม รอเพิ่นก่อนเดี๋ยวรอเพิ่นก่อนตอนนี้ปิดกล้องก่อนเด้อรอก่อนจ้า ขณะนี้น้องปอ มาเปิดงานเพิ่น นี่ มาเปิดงานแต่ว่า ต้องรอก่อน รอกรรมการก่อน กรรมการยังไม่ มาถึงน้าแกถือให้ดู โอ้น้าแกแล้วก็ถ่ายโอ้ยแล้วถ่ายไปลง YouTube เราคือกัน นี่โว้ยบรรยากาศเจ้าถือเจ้าบ่ต้องเนาะมองหนูดอกเจ้าตาตรงๆไว้จังซี่ซื่อๆเด้อ เออตรงๆไว้ เออตรงๆไว้ซะละ อัน ตอนนี้รอกรรมการอยู่มาเปิด เพิ่นมาเปิดโซลาร์เซลล์ป่านนี้ก็เลยต้องรอกรรมการเพิ่นอยู่เพิ่นบรรยากาศแบบว่ามืดฟ้ามืดฝนเพิ่นก็เลยบ่เอา เพิ่นเลยว่าเอาเต็นท์เพิ่นเอาแบบธรรมชาติธรรมชาติจ้า ไปนี่ดีน้าเกียเจ้ากระทายของเจ้าคือกันติ นี่ ถ่ายเล็กน้อยเบิ่งซื่อติ โอ้ยบรรยากาศมื้อนี้13 องศาลบบ้านเฮาไหมยังหนาวเลยวะบ่ โคตรหนาวเลย มาถ่ายโซลาร์เซลล์มาถ่ายโซลาร์เซลล์รอกรรมการอยู่จ้ะ เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้วจ้ะเพิ่นมาแล้วจ้ะ เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว บ่ได้ใส่ถุงมือเลยมือหนาวแฮง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เมื่อเช้าแต่งเรื่อง ไปขอไอ้นั่นอยู่มันก็เลยช้าหน่อยขอโทษไม่เป็นไรครับ
ลงแล้ว ก็ให้เพิ่นใช้ เป็นไงเต็มสาไหมครับ
บ่เต็มหรอกครับหลายหมองโพด
โอ้มันหลายมันโคตร
พวกใดก็อยากได้ไปนะ
ใส่คนในคนละซอยเขา ก็คือประมาณติดกันแต่จะเป็นเยอะครับ
มัน หลายคนไปแล้ว
ใช้ยังครับพี่ใช้ยัง ไม่ได้20 กว่าคิวแล้ว500 ไร่เขาออก
โอ้ยตัวนี้เนี่ยมาเอาอยู่กลางทางดีกว่า
ไม่งั้นก็ถอยมาหา น้ำเยอะๆทั้งเลย น้ำดีนะถังเจาะไม่ลึก
ครับ ก็ ที่นี่จอดสามที่สี่ที่ครับได้สาม
จุดนะครับจุดอยู่ตรงไหน
ตรงนี้กันหน่อยนี่
ท่านผู้ชมจ๋านี่คือเจ้าหน้าที่ของกรมทรัพย์น้ำบาดาลเนาะค่ะเนาะโครงการ 13 ล้านก็มาถึงเวลาที่เพิ่นออกมาเพื่อที่จะมาสอนวิธีการใช้น้ำการใช้น้ำ3ระบบ คือระบบที่1ก็คือพลังแสงอาทิตย์ ระบบที่2ก็คือใช้จากไฟฟ้า ระบบที่3ใช้จากน้ำมันเบนซิน เพิ่นสิมาสอนให้ชาวบ้านได้รู้ได้พร้อมๆกัน เพื่อสิได้ใช้เป็นเนาะค่ะท่านผู้ชมจ๋าแต่ว่ามื้อนี้ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าแม่ปอปาบ่อยากปล่อยคลิปยาวเนาะค่ะเนาะย่านท่านผู้ชมแต่ละคนแต่ละท่านที่บ่ค่อยมีเวลา แต่ว่ามื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อนจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปอปาแล้วคลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่กับการใช้น้ำเนาะจ้ะ